ผู้โดยสารอย่าชิดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถด่วนดีเซลรางนั่งปรับอากาศจะขึ้นขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานีจะเข้ามาจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
วันนี้มาต้อนรับ ยูทูบเบอร์นะครับช่องท่องเที่ยวและรถไฟนะครับวันนี้พี่เขาจะมาเที่ยว ศรีสะเกษนะครับ วันนี้เขาจะมาเที่ยวศรีสะเกษเขาน่าจะถ่ายคลิปมาฝากพวกเราแล้วก็แฟนคลับได้ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอต้อนรับ พี่เขากันนะครับช่องท่องเที่ยวและรถไฟนะครับ รถด่วนเจ็ดหนึ่งนะครับกรุงเทพอุบลราชธานีครับ โอ้วันนี้บูเคสามด้วยนะครับ หนึ่งสองหนึ่งเก้าเฮ้ยหนึ่งสองหนึ่งแปด สองหนึ่งศูนย์หก หนึ่งสองห้าเจ็ด เขาอยู่นี่นะครับเจ้าของช่อง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศรีสะเกษก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถนั้นที่ถูกต้องเรียบร้อยครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งคันนี้เป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางนั่งปรับอากาศเที่ยววิ่งขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานี อุบลราชธานีนะครับผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วนะครับนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
อ้าว คนไหนอ่ะ
ขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถทั้งที่เรียบร้อยเลยครับ Attention welcome to Sisaket Station.
อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
This is the of
ไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
for train.
เดี๋ยว
The stay of Thailand happy New Year
เจ้าของ ช่องเดินผ่านไปแล้ว
and hope to serve you again. Thank you.
เดี๋ยวไปดูคัดกรองก่อนนะครับ
สถานีรถไฟศรีสะเกษในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่ได้ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางในครั้งนี้ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบโชคดีทุกท่าน ที่นี่สถานีรถไฟศรีสะเกษขอบคุณครับ วันนี้จะแสดงออกจากสถานีศรีสะเกษและจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกันทรารมและสถานีอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทางต่อไปครับ สำหรับผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดทุกท่านนะครับกรุณาเข้าจุดคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทางสถานีจัดไว้ตรงทางออกหน้าสถานีด้วยครับขอบคุณครับ
เลือดออกแล้วเจ็ดหนึ่ง ใช่แกอยู่ด้านหลังเหรอวะ ไม่เจออ่ะ
เอ้าพี่เจมส์อยู่ไหนอะ
แกไปไหนล่ะ เห็นรู้สึกอะไรแกจะตัดหน้าหรือว่าแกไปทางนู้นหรือเปล่าว่าเขาต้องมาคัดกรองก่อนนะเขาต้องมาถึงก็ต้องคัดกรองก่อนนะ เอ้าไม่ใช่แกไปโรงแรมแล้วเหรอ
เออนั่นดิ
เอ้า อุตส่าห์มาต้อนรับอย่างดี เอ้าไปแล้วอ่ะ
เอาไปแล้วอ่ะ
แชทไปถามดิ
ผมไม่สามารถแชทถามแกได้หรอกเพราะว่า
เดี๋ยว
อันเนี้ย
ไปถามแก
แกไม่ค่อยตอบเราเลย
แกพี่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 เดี๋ยว อย่านะอย่านะเอ้า พี่อยู่ไหนพี่
นี่หกโมงห้าสิบห้าช้าสิบสองนาที น้องๆก็มารอพี่ๆก็มารอแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่หายไปไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนจะเดินผ่านผมไปนะไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คนลงตู้สามมันก็มีก็มีนะ
เอาไม่ลง เอ ที อาร์ โอ้โอ้โห เสียงโมเมนต์ไหนมันสับๆเนาะไม่มีแกทอง
ดูเสื้อแดง
ใช่
เมื่ออย่าดูมั่วสิฟุก ฟุกอย่าดูมั่ว
ส่องดูหน้าแชทแล้ว ไม่เห็นรูปโปรไฟล์
เอ้าแกไปไหนอ่ะ เออนั่น
พวกเราก็อยู่นี่นะพวกเราอ่ะ
เออแกอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าแกถ้าแกลงสี่สองเจ็ดมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ไปไปไม่ได้ เพราะว่าตอนช่วงให้รับทาน
เอ้ยนั่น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 
ไหนอ่ะ
นั่นนั่น
อ๋อแกไปทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาคัดกรองก่อนนะมานี่ก่อนเลย เจอแล้วครับถึงถึงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับนี่คือเจ้าของช่องนะครับต้องเที่ยวรถไฟสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วย โอ้ตัวจริงมาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปคัดกรองก่อนนะ ไปคัดกรองก่อนนะครับ ฉีดวัคซีนยังเปิดหมอพร้อมนะครับแล้วก็แสดงต่อเจ้าที่นะ ขอขออนุญาตนิดนึงครับเพราะเนื่องจากว่าเราค่อนข้างเข้มงวดเรื่องของการคัดกรองเราต้องมีการ เขาเรียกว่าต้องมีการคัดกรองกันก่อนสถานีศรีสะเกษนะครับเข้มงวดอยู่นะครับ ฉีดกี่เข็มมา
สามแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวไปยื่นเขาเรียกว่าหมอพร้อมก็ได้จะเป็นหมอพร้อมก็ได้หรือจะเป็นหลักฐานก็ได้เปิดอันไหนถนัด เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่เครื่องเทอร์โมสแกนตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองข้างหน้า แค่เหมือนหัวลำโพงนะแต่เครื่องมันมีสองแบบนะ
อ่านี่ไง
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปแสดงได้เลยครับ เดี๋ยวพี่แสดงเลยครับ อ่ะ ครับ
ครับผมครับ
โอเคผ่านอ่ะเดี๋ยวยืนหน้ากล้อง เดี๋ยวนะครับพัดหน้ากล้อง อ่ะผ่านแล้วครับโอเคออกมาได้เลย
เดี๋ยวพอดี
ออกมาได้เลยมามามาอะไรก็ได้
โรงแรมทางนู้นทำกัน
ได้โรงแรมไหนครับ
เดี๋ยวไปนอนแถวพรหมวิมานก่อนครับ
โอ้ภูมิมาน
เอ้าได้ได้โรงแรมแล้วเหรอพี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปก่อนส่วนเดี๋ยวส่งท้ายก่อน
ครับ
อ่าวันในรังนี้ที่พี่มาน่ะพี่จะทำคลิปที่ไหนบ้างอ่ะจะไปเที่ยวไหนบ้าง
ก็ พรุ่งนี้ว่าเดี๋ยวจะมีแผนว่าจะนั่งรถท้องถิ่นน่ะ
ไปเที่ยวไหน ทาง
จากเอ่อ ศรีสะเกษไปอุบลนะฮะเดี๋ยวไปรถท้องถิ่นน่าจะขบวนสี่สองหนึ่ง
สี่สองสี่สอง
สี่สองห้า
สี่สองหนึ่งครับ
อ่ะสี่สองหนึ่ง
อ๋อจะไปขึ้นสองสองที่อุบลเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับก็ไปนั่งเที่ยวแล้วก็กลับมา ก็นอนอีกคืนหนึ่งครับกลับสองเดี๋ยวขึ้นสองสองที่ศรีสะเกษครับ
วันไหนครับ
อ่าวันพุธครับวันพุธวันพุธพุธ
วันเรือนนี้
อ๋อวันพุธ
พุธพุธอ่า
อ๋อโอเค
อ๋อนอนศรีสะเกษสองคืน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ขากลับกับขบวนอะไรครับ
ขากลับเหรอ
ตอนตอนเย็นหรือว่าตอนไหนครับ
ขากลับอ่าจากอุบลใช่ไหมฮะ
อ่า
ขากลับก็ สี่สองหกครับ
น่าจะสี่สองหกอ๋อนั่งเล่นแล้วแวะกลับเลยเที่ยงห้านาที
อ่า เดี๋ยวก็บ่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาถ่ายรถไฟที่นี่ต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอเจ้าตัวอีกทีช่วงบ่ายเดี๋ยวมาเข้าแลบด้วยกัน
อ่า ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวสักครู่ผมจะเอาคลิปลงเดี๋ยวผมแท็กช่องพี่ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ว่าวันนี้มาต้อนรับ
พี่เจมส์พี่เจมส์มี TikTok ไหม
ก็มีอยู่นะท่องเที่ยวรถไฟอ่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงบ่อย
โอเคเพราะว่าผมจะได้เอาลง TikTok แล้วจะได้แท็กพี่ด้วย
แต่ช่วงเวลานี้เดี๋ยวพี่จะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะไป
ไปเช็คอิน
ไปโรงแรมก่อนครับ
อ๋อ
พี่พี่เดี๋ยวผมไปส่ง
อ่ะได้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 โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผมไปส่ง
มีมอไซค์ของเขาด้วยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งท้ายแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายเดี๋ยวมาเจอกันที่สถานีนะ
อ่าได้ครับ
โอเคงั้นผมตัดคลิปแค่นี้เดี๋ยวส่งให้พี่ไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs>